สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็พามาเบิ่งแปลงข้าวโพดระบบน้ำหยดของผมนะครับ นะครับ สำหรับข้าวโพดแปลงนี้ก็อายุได้ประมาณ 20 กว่ามื้อนะครับ 20 กว่ามื้อนะครับ ก็ความงามก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็บ่ถือว่างามปานใดนะครับ ก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ กับการสร้างรายได้เสริมนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ ระบบน้ำหยดนะครับ ก็สิลงทุนแหน่จักหน่อยนะครับ ทีแรกนะครับ แต่ระบบน้ำก็ลงทุนเทื่อเดียวก็อยู่ได้หลายปีอยู่นะครับ ปลูกระหว่างสิถ้าปลูกมันนะครับ ถ้าปลูกมัน รอฝนนะครับ พอฝนมาก็เก็บข้าวโพดแล้ว แล้วก็ผมก็สิปลูกมันนะครับ เนี่ย ก็ปลูกบ่หลายนะครับ พื้นที่ก็น่าจะประมาณไร่กว่าๆ นะครับ 17 ร่องนะครับ 17 ร่อง ร่องหนึ่งก็ประมาณ 300 กว่าต้นนะครับผม 300 กว่าต้นนะครับ ก็น้ำก็บ่เปลืองนะครับ สำหรับระบบน้ำหยดนะครับ ผมก็เปิดมื้อละ 20 นาทีนะครับ ก็สามารถคำนวณน้ำได้นะครับ คำนวณได้นะครับ ก็ใช้น้ำไปประมาณมื้อละ 2,000 ลิตรนะครับ โดยประมาณนะครับผม
สำหรับการเปิด 20 นาทีนะครับ 10 นาทีต่อ 1,000 ลิตรนะครับ สำหรับน้ำนะครับ คำนวณบ่ยากนะครับ สำหรับแปลงข้าวโพดส่ำนี้นะครับ เนี่ย
ก็เจอปัญหาแหน่นะครับ ปัญหาก็คือน้องหนอนนะครับ เบิ่งใบนะครับ โดนไปแล้วนะครับผม ผมสิเน้นเป็นข้าวโพดปลอดสารนะครับ ก็สิบ่ค่อยเล่นเคมีเนาะ ถ้าบ่จำเป็นอีหลีนะครับ ก็เบื้องต้นผมก็ทำการใช้มือเนี่ยนะครับ บีบนะครับ บีบออกนะครับ บีบจัดการไปนำนะครับ ก็เอาส่ำเอาได้เนาะครับ ได้ส่ำใดก็เอานะครับผม ใส่สารเคมีหลายก็คือว่าล่ะครับ อันตรายกับเจ้าของนำนะครับ ก็อันตรายกับคนกินนำเนาะ สำหรับปุ๋ยนะครับ ผมก็สิให้มาทางสายยางนะครับ มากับน้ำนะครับ เป็น